สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะช่องภูผาชัยชาแนล ก็เดี๋ยวมาเพิ่งออกมานะครับ ก็จะมาที่โรงแรมนะครับ ก็จะพา ลุงป้าพี่นาทีคุณยูนะครับก็แล้วก็ยูทูบเบอร์ จะข้ามเกาะเสม็ดวันนี้นะครับ ข้ามเกาะเสม็ด นะครับ เดี๋ยวก็ จะรีบขึ้นเรือตามเวลาทางเสม็ดทางเกาะเสม็ดส่งมารับนะครับนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นเรือไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องรีบออกนะครับ เพราะว่าจะต้องพาเขาไปซื้อ เสื้อผ้าที่จะเอาใส่ลงเล่นน้ำ
มีเรื่องเด็กๆเมื่อเช้าเนี่ย
ว่าไงครับ
ถามมึง ลงมากินข้าวของเขา
ว่า
ถามเราแบบนี้ ถามเบิ้งคนลงมากินข้าวเป็นคนของเป็นยังไง อันนี้ถามว่า
ลุงครับไม่รู้ว่าลุงมีอะไรเด็ดๆครับเมื่อเช้า
นะ
เด็ดๆอะไรครับเมื่อเช้าครับ
ไม่ได้เลยลงมากินข้าวเสร็จแล้ว
ลงมากินข้าวขึ้นเมื่อเขาของว่าได้
อ๋อไม่ได้เอาการ์ดออกมาด้วย
เออ
อ้าว
การครั้งเดียว
ครับก็มีใบเดียวครับ
น่าจะมีสองแล้ว
น้ำมนต์ขอนอนพักยาวๆขอนอนอีกยาวๆขอห้องเติงเติงเติงมาตี
อ๋อ นอนอีกยาว
ยืนลงมาอยู่
เราตกใจหมดนึกว่าลูกเรา อะไรกันหนาเปิดโทรศัพท์เข้าไปมันปิดเสียง
ๆปิดเสียง
อะไรพี่เสียง
เนาะน้องน้ำมนต์ปิดเสียง
ลงมากินข้าวเมื่อเช้าขึ้นไปเข้าห้องไม่ได้
ไม่ได้เอาคีย์การ์ดมา
ไม่ได้เอาขี่กันน้ำมนต์ไม่ตื่น
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
โอ้
แอดกระเป๋านะแอดรถเนี่ย
นะฮะ
เนี่ยยกเต่าเรียกอะไรนะ
ฮะ
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
เรียกอะไรนะลุง ถามลุงลุงเคยทำงานโรงแรมมาก่อน
เขาเรียกอะไรนะไอ้ลุงบอกอยู่วันนั้นน่ะ
เบ
เออเพย์บอย
เบลเบล
เบล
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 เบลบอยใช่ไหม
เปรี้ยว แก้วไหม
อันนี้
เขาจะเอากระเป๋า
อันนี้ต้องให้ทิปต้องให้ทิป bellboy ด้วยนะลุงเนาะ
โอ้ทิปสิครับ
ครับต้องมีทิปนะครับ
ขึ้นรถแล้ว
กระเป๋าใครก็มาเคลียร์ทิปให้ bellboy ด้วย ต้องมีทิปให้ bellboy ด้วยนะครับค่ายกกระเป๋าอะครับค่าจัดค่าเรียงอีก ครับ
อ้าว
ฮะ
ของหนูเหรอคะ
ของไปเยอะ
ไหนของหนูเนี่ยเต็มมือเต็มไม้เต็มมือเล่นอะไรไม่รู้
ของไปเยอะ
แล้วอันนี้ของใคร
แก้วป่ะ
ขึ้นแล้วนะคะ
บอกเขานึกว่าตอนมาไม่เห็นมีตอนกลับ
ไม่มี
อยากขึ้นหมดแล้วครับ
ไปขึ้นอันนี้ขึ้นเลยนี่นั่ง
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อ่า
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปนี่อีกไกลปะ
ไม่ไกลครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงท่าเรือ
ท่าเรืออะไร
ท่าเรือบ้านเพครับ
ท่าเรือบ้านเพ
ท่าเรือบ้านเพ เพราะว่าท่าเรือบ้านเพมันจะพ่วงเดียวกับท่าเรืออ่าวพร้าว
ถ้าเลยบ้านเพไปจะเป็นบ้านพัง
เออบ้านเพบ้านพัง
ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าเลยบ้านเพไปนี่ไม่ใช่บ้านพังใช่ไหม
ไม่ใช่ บ้านเพเฉย เออ
ไปบิวไปบิวไปบิวรถอยู่ข้างหลังพุ่น
อ่ะ นะ
โมเมน
เอา ถือ
ของข้าเจ้าด้วยฮะรถข้าเจ้ารถข้าเจ้าด้วยฮะ
ดูแลน้องๆ
ตอนบนเกาะเอาไปด้วยก็ดีนะกระติกน้ำอ่ะ
ดูแลน้องเปรี้ยวดีๆนะเช้า
นะครับ
ดูแลน้องเปรี้ยวดีๆนะ
นะ ดูน้องดูแลน้องเปรี้ยว
ดูแลน้องเปรี้ยวดีๆนะ
ไปดูคนไหน
พ่อห้องได้นานเลยเมื่อเช้าเนี่ย
ปิดเลยนะครับ
ไม่รู้แล้วก็ไม่ลุกเลย
ปิดเลยนะครับ
ยาวๆเลย
ปิดเลยนะครับ
คนยังขึ้นมา
หมดแล้ว
มาจ้ามาจ้า
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปถึงนู่นก็ ซื้อแว่น
กระเป๋า
โอ้ยเซ็นทรัลไม่ให้นะป้า เรือมา 11 โมงนี่ครับ 11 โมงเราต้องขึ้นเรือแล้ว เดี๋ยวไปซื้อที่นู่นก็ได้ซื้อปะ
เอาเปรี้ยวนี่ใส่กระบอกล้างนี่นะ
ไปซื้อที่ท่าเรือก็ได้ลูกป้า ก่อนที่จะขึ้นเรือค่อยซื้อครับ
ทีมงานเราพร้อมเพรียงมากเลย
อันนี้ เจ้าคือหัวพอใจในวันเสาร์นี่
ปิดนะ
อะไรเลย
เดี๋ยวผมไปเอา ผมหาที่จอดอยู่ครับรถผมจอดอยู่ด้านหลัง
พอนอนยาวๆครับวันนี้น่าจะยาวจริง
กำลังมองหาตำแหน่งจอดรถนะครับ
ๆได้อยู่ ต้องพ่อห้องนะเดี๋ยว ทายไม่บอกต้องมาปฏิทายอยู่
เสียวอีกแล้ว เล่นเสียว
ผมไม่อยากเล่นใครผมอยากอุ้มคนนี้ลงน้ำจังเลยเนี่ย มาเลยแปะ อุ้มอาเตอร์ลงน้ำเนี่ยตุ๊บป่องตุ๊บป่องก็จะตีน้ำป๊ะแปะป๊ะแปะป๊ะแปะ ตีน้ำป๊ะแปะป๊ะแปะเนี่ย เอ้ยแก้มนะแก้ม ดูแก้มหน่อย
ไปกันลงเลยนะ
ยิ้มยิ้ม
นี่
ไปขึ้นรถ
ครับเดี๋ยวผมไปเอารถก่อนครับงั้น
จอดใจ
จอดข้างหลังเหมือนเดิมข้างหน้ามันเต็มไหม
เอาลูกรถท้ายกันเลย
ครับ นะครับตอนนี้ก็ออกจากโรงแรมมาแล้วนะครับออกจากโรงแรมมาแล้วโอ้โหรถติดมากนะครับรถติดมากเลย
มันหยุดด้วย
ก็วันหยุดด้วยแล้วก็ ต่างจังหวัดเขาเดินทางมาเที่ยวทะเลด้วยนะครับแล้วคนกรุงเทพก็มาเที่ยวที่เกาะเสม็ด นะครับรถนี่แบบโอ้โหเยอะเลยนู่นนะครับเยอะมาก ก็กำลังพาลุงไปที่ท่าเรือบ้านเพ นะครับก่อนจะไปบ้านท่าเรือบ้านเพก็ แวะ ซื้อทุเรียนแป๊บหนึ่งนะครับแวะซื้อทุเรียนเอาแค่พอกินนะครับนะ เอาแค่แกะใส่กล่องก็พอไปกินนะครับ เพราะน้องน้ำมนต์อยากกินทุเรียนก็อ้าวนะ น้องน้ำมนต์ป้านะ กินทุเรียนสักหน่อย เดี๋ยวกินทุเรียนแวะทุเรียนเสร็จแล้วเราก็ตีเข้าที่ท่าเรือเลย จะได้ ไปที่เกาะเสม็ดนะครับจะได้เช็คอิน นะครับตามโรงแรมและ ที่พักที่จับจองไว้ นะครับ เดี๋ยวพาป้ามาดูทุเรียนแป๊บหนึ่งนะครับ ซื้อแค่พอทานก่อนนะลุง เดี๋ยวถ้าจะเอาเยอะๆค่อยมาเหมาเป็นเข่งไปมันจะถูก เสร็จแล้วครับดูทุเรียนหน่อยครับ
แผงใหญ่เลยนั่น
ถ้าเอาเป็นปีกก็อยู่ข้างหน้า
เดี๋ยว อันนี้ใครส่งมา
เดิน ครับปีกส่งนู่นข้างหน้าก็มีถ้าจะลุงจะรีบดูข้างหน้านี่ก็ได้ไป
นำไปดูขายปลีก
เดินหา ทุเรียน นี่ฮะ โอ้โห แบบทานด้วย
ระวังหน่อยนะคะ
ระวังลื่น นี่ฮะ นี่ นี่ครับ
มาพอดีกินครับ
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ
พี่เอาเบอร์ไหนคะ
นะ
200 หมอนทอง
มันแล้วแต่เกรด ตัวนี้จะเป็นเปลือกบางนู่นจะเป็นเปลือกหนา
เจ้าของร้านเหรอครับ
ครับ
โลเท่าไหร่ครับเจ้าของร้าน
อย่าบอกนะ10 ขีด
ระยะถ่ายนะครับ
พิเศษครับสำหรับลุงจิม
20 ขีด
เอ้า เจ้าของร้านจะไม่รู้จักชื่อผมได้ไง
<laughs>
ไหน
อันนี้เด็กยกทุเรียน
ขาดพนักงานไหมครับขาดไหม
เพิ่งมาสมัครเมื่อกี้
มันแล้วแต่เปลือก
นี่เอาไว้เลย
แล้วแต่เปลือกหนาเปลือกบาง
มาสมัครเมื่อกี้เนี่ยเขายังไม่รับเลยเห็นไหม
ถ้าเปลือกบางจะแพงเปลือกหนาจะถูก
คนนี้แข็งแรงครับเสื้อแดงเนี่ยแข็งแรงมากเลย
อ่ะ
ไปรถไปยัง
นะ พี่นาทีไปไม่ทันเพราะพี่นาทีเลยไปก่อนไม่ได้แจ้งพี่นาทีไม่เป็นไรหรอก
มันถ่าย
ไม่ลุงอยากเอาไว้ให้ป้าแค่
ลุงสั่งแล้วบ่นี่
สั่งแล้วลูกหนึ่งแค่พอซื้อกิน
ลุงได้หมอนหรือยัง หมอน
หมอน
นี่บ่นี่หมอนทอง
อันนี้106ตัวนี้106นี่มันจะยังไม่นั่นเท่าไหร่
ทุเรียนกวนก็อร่อยค่ะชิมได้
ใกล้แล้วมันปวด
ไม่ตะเกีย
หมอนกระเบาบ่นุ
นัว รถโต
หน่วยแซ่บๆเลยครับจังหน่วย
หน่วยอร่อยอร่อยนะครับ กรอบนอกนุ่มในเอาเพิ่มของเขาต่างหากครับ โอเคนะครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เจ๊มาบอกเลย
อ่ะ
เจ๊โปรโมทร้านได้เลย
โอ้โหนะครับนี่ลุงมาเอา
หาทำอะไรไม่ทันเลย
ไม่ต้อง
อันนี้เป็นทุเรียน
ครับตอนนี้
เขาจะไม่เห็นเจ๊
ทอด นะครับอันนี้ทุเรียนทอดนะครับนะ
มีทั้งทุเรียนทอดแล้วก็ขนมทอดนะคะ
ค่ะ
ครับ
โลละ 950ค่ะ
นี่น้ำในเดี๋ยวขอสั่ง
อร่อยรับรองค่ะแล้วไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดต่อเบอร์ไหนครับ
082 203 0348ค่ะ
อันนี้ส่งออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
ครับผม
เมืองนอกครับเมืองนอกครับ
FC สนใจนะครับทักเบอร์นี้ได้เลย
ครับผม
เมืองนอกส่งไหมครับ
นะ
โอ้ไอเฮียครับซื้ออะไรครับไอเฮียครับเชิญเลย
FC สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ